ธัมมา จะโลกา ธิปติ สหัมปติ กา อัญชลีอัน ทิวรัง อายาจทา สันติทัสสตา ปราชา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ณ บัดนี้ลูกเณรจะได้เล่านิทานชาดกเรื่องจันทชาดก ชาติที่เจ็ดเพื่อบำเพ็ญขันติบารมี จันทชาดก เป็นชาติที่เจ็ดของทศชาติชาดกพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นจันทกุมาร โอรสพระเจ้าเอกราชแห่งกรุงบุพวดี พระเจ้าเอกราชมีปุโรหิตราชครูเป็นพราหมณ์ชื่อกันทหาระ ที่ทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงชอบรับสินบน จึงวินิจฉัยคดีอย่างไม่ยุติธรรม ทำให้ประชาชนเดือดร้อนไปทั่ว วันหนึ่งมีการร้องทุกข์เกิดขึ้น พระจันทกุมารได้ตัดสินคดีใหม่ให้มีความยุติธรรม ผู้คนต่างสรรเสริญยินดีพระเจ้าเอกราชจึงตั้งให้ จันทกุมารเป็นผู้วินิจฉัยคดีแทน พราหมณ์กันทหาระจึงโกรธแค้นผูกอาฆาตพยาบาท และได้ออกอุบายว่าถ้าพระถ้าพระเจ้าเอกราชอยากไปเกิดบนสวรรค์ ให้บูชาด้วยพระ ราชบุตรพระราชธิดา ช้างม้าวัวควาย ให้ครบอย่างละสี่ พระเจ้าเอกราชหลงเชื่อจึงให้จัดพิธีบูชายักษ์ พระจันทกุมารต้องมีขันติอดทนต่อการถูกทารุณกรรม ด้วยวิธีต่างๆ จนพระนางจันทเทวีมเหสีของพระจันทกุมารต้องอธิษฐานขอให้ เทพยดาทั้งปวง ช่วยเหลือด้วยแรงอธิษฐานพระอินทร์จึงมาช่วยให้พระเจ้าเอกราชล้มเลิกการบูชายัญ พราหมณ์กันทหาระถูกประชาชนลงทัณฑ์จนตาย แม้พระเจ้าเอกราชประชาชนก็จะลงทัณฑ์ด้วย แต่พระจันทกุมารได้ขอชีวิตไว้ พระเจ้าเอกราชถูกขับออกจากเมือง พระจันทกุมารได้ขึ้นครองราชย์ต่อมาจนตลอดพระชนมายุ บารมีประจำเรื่องนี้คือขันติ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคาลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิทังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปรณโสยถา มณิโชติราโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส ตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ